ข้อถัดมาเป็นข้อ 30 เป็นข้อสุดท้ายของข้อสอบสอวน.ปี 62 นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นข้อสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีความไม่ธรรมดาอยู่นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์กันเลยนะข้อนี้เดี๋ยวสรุปสั้นๆ ก็คือว่าฟ้ากับส้มเนี่ยเล่นทายวันเกิดกัน โดยที่ส้มเนี่ยจะพูดความจริงแค่ในวันเกิดของตัวเองเท่านั้น แล้วก็จะพูดโกหกเนี่ยในวันอื่นๆทั้งหมด โดยที่ส้มเนี่ยพูดกับฟ้า 3 วันติดกัน โดยที่ในวันแรกเนี่ยส้มบอกว่าฉันเนี่ยนะจะโกหกในวันที่ 7 11 14 18 อะไรงี้ไปนะครับ แล้ววันที่ 2 ส้มก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ 6 10 11 อะไรงี้ไปเนาะ แล้วก็วันที่3เนี่ยส้มบอกว่าฉันจะพูดโกหกนะในวันที่ 50 13 16 อะไรงี้ไปเนาะ แล้วโจทย์ถามว่าวันเกิดของส้มเนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่กันแน่ เดี๋ยวเริ่มมาข้อนี้ผมพูดหลักการในการทำโจทย์ที่มีคนพูดจริงพูดโกหกอะไรอย่างนี้เป็นภาพรวมไว้เลยละกันนะครับ เวลาเราเจอโจทย์ที่จะมีกี่คนก็แล้วแต่พูดกี่จริงพูดโกหกกี่รอบก็แล้วแต่ตรงนี้ก็คือเราแบ่งกรณีเอา อันนี้เรารู้ว่าส้มอาจจะพูดความจริงแค่ในวันเกิดของตัวเอง แล้วก็โกหกในวันอื่นๆทั้งหมดแล้วส้มเนี่ยก็พูดกับฟ้า 3 ครั้งใน 3 วันติดกัน ดังนั้นเรารู้ได้นะครับว่าใน 3 วันตรงนี้อาจจะมีว่าส้มพูดความจริงวันใดวันหนึ่ง หรือไม่งั้นนะส้มอาจจะพูดโกหกตลอดเลยก็ได้ เรามาแบ่งกรณีดูว่าถ้าหากว่าส้มพูดความจริงในวันแรก แล้วก็พูดโกหกในอีก 2 วันที่เหลือเนี่ยมันจะตีความได้ว่าอะไร ทีนี้ถ้าส้มพูดความจริงในวันแรกเนี่ยก็คือแปลว่าฉันจะพูดโกหกในวันที่7 11 14 อะไรตรงนี้เนาะแปลว่าส้มจะไม่ได้เกิดในวัน7 11 14 อะไรตรงนี้นะครับ ทีนี้การที่ส้มพูดโกหกในวันที่ 2 ตรงนี้แปลว่าอะไร ส้มบอกว่าวันนี้วันที่6 10 11 13 อะไรงี้นะ การที่ส้มพูดโกหกเนี่ยมันแปลว่าวันนี้ความจริงก็คือความจริงคือฝั่งนี้นะ ความจริงคือวันนี้ ไม่ใช่วันที่ เหมือนกับว่าเราใส่นิเสธของข้อความที่ส้มพูดตรงนี้ไปนะครับส้มที่ส้มบอกว่าวันนี้วันที่6 10 11 อะไรเงี้ยเป็นความโกหกใช่ไหมล่ะนั้นความจริงก็คือว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่ส้มเขียนมาทั้งหมด ไม่ใช่ 6 ไม่ใช่ 10 ไม่ใช่ 11 ไม่ใช่อะไรตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้มาดูข้อความสุดท้ายตรงนี้ต่อ ส้มบอกว่าฉันจะพูดโกหกในวันที่ 50 13 อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อกี้เราบอกอยู่นะว่าข้อความสุดท้ายตรงนี้เป็นข้อความโกหก แปลว่าตรงนี้ส้มพูดโกหก ส้มบอกว่าฉันโกหกในวันพวกนี้นะ แปลว่าความจริงเนี่ยผมก็ต้องนิเสธจากข้อความตรงนี้มา ส้มบอกว่าฉันจะโกหกในวันพวกนี้ ดังนั้นความจริงก็คือว่าฉันจะพูดความจริง ในวันที่ ก็จะมี 5 10 13 16 17 แต่ตอนนี้ผมขอเขียนให้ครบนะครับ แล้วก็ 22 25 28 ทีนี้เราต้องระวังนิดนึงเวลาที่เราใส่นิเสธข้อความนะครับ ก็คือฉันพูดโกหกมันก็นิเสธได้เป็นฉันพูดความจริงเนาะ แต่ว่าพอผมนิเสธคำว่าและตรงนี้มันจะกลายเป็นคำว่าหรือแทน ดังนั้นจากที่ว่าส้มบอกว่าเนี่ยนะฉันจะพูดโกหกในวันพวกนี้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 ทั้งหมดพอผมเอานิเสธใส่เข้าไปเนี่ยมันจะได้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นก็คือส้มความจริงเนี่ยมันจะต้องเป็นว่าฉันจะพูดความจริงในวันที่ 50 13 16 17 อะไรอย่างนี้ไปซึ่งเรารู้นะครับว่าวันที่ส้มพูดความจริงก็จะเป็นวันที่ส้มเกิดอะเนาะก็คือฉันเกิดในวันที่ 50 13 16 อะไรตรงนี้ไปเนาะทีนี้เราลองมาดูกันว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าเมื่อกี้เราแบ่งกรณีเรารู้นะครับว่าวันแรกเนี่ยจะเป็นวันที่ส้มพูดความจริงแล้วก็เรามาลองดูกันว่ามันเป็นไปได้ไหมที่วันแรกเนี่ยเป็นวันที่ 5 ทีนี้ถ้าวันแรกเป็นวันที่5เนี่ยผมจะได้ว่าวันที่ 2 เป็นวันที่ 6 แต่ถ้าวันที่ 2 เป็นวันที่6เนี่ยสังเกตว่าส้มพูดในวันที่ 2 ว่าวันนี้เป็นวันที่6ตึ๊กๆอะไรตรงนี้ไปผมจะได้ว่าถ้าวันนี้เป็นวันที่ 5 วันนี้จะเป็นวันที่ 6 แล้วจะกลายเป็นว่าส้มเนี่ยพูดความจริงในวันนี้นะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ 6 จริงๆผมจะได้ว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องที่ส้มโกหกนะครับจะได้ว่าส้มเนี่ยพูดความจริงในวันนี้ด้วยก็เลยเป็นไปไม่ได้ เหมือนเดิมนะถ้าส้มพูดความจริงในวันที่ 10แปลว่าวันแรกเนี่ยเป็นวันเกิดส้มแล้วก็เป็นวันที่ 10 จริงๆวันถัดมาก็จะเป็นวันที่ 11 ซึ่งเป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะว่าส้มพูดเลข 11 มาด้วยถ้า <coughs> อันนี้จะได้ว่าส้มพูดความจริงในวันที่ 2 อีกเหมือนกันซึ่งก็เป็นไปไม่ได้แล้วถ้าเราลองไล่ดูเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดนะครับ13ผมก็จะมีบวก1มาถัดมาก็เป็น 14 16 ถัดมาเป็น 17 17 ถัดมาเป็น 18 22 ถัดมาเป็น 23 เนาะ25 ถัดมาเป็น 26 แล้วก็ 28 ถัดมาเป็น 29 ผมจะได้ว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะได้ว่าในวันที่2เนี่ยส้มพูดความจริงหมดเลยดังนั้นผมจะได้ว่าในกรณีนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ที่ส้มจะพูดความจริงในวันแรกและโกหกในอีก2วันที่เหลือถัดมาตรงนี้ผมก็ต้องมานั่งดูกรณีอื่นต่อแทน อย่างที่บอกนะครับเวลาที่เราเจอโจทย์คนพูดจริงพูดโกหกตรรกศาสตร์แบบนี้เราก็มาลองแบ่งกรณีเอา มันเป็นไปได้ไหมที่วันแรกเนี่ยส้มจะโกหกวันที่2เนี่ยพูดจริงและวันที่3เนี่ยก็โกหกด้วยทีนี้เราลองมาดูกัน การที่ส้มพูดโกหกในวันแรกแต่วันแรกเนี่ยส้มบอกว่าโอ๊ยตายเนี่ยฉันเนี่ยนะจะพูดโกหกในวันนั้นวันนี้วันนู้นวันโน้นการที่อันเนี้ยเป็นคำโกหกผมจะได้ว่าความจริงก็คือว่าส้มเนี่ย จะพูดความจริง ฉันจะพูดจริงในวันที่ แล้วก็ list ตรงนี้มาทั้งหมดนะครับก็จะมี 7 11 14 18 20 23 26 หรือ 29 เนาะ อ่ะโอเคจากการที่เราแบ่งกรณีนะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่วันแรกโกหกวันที่2จริงวันที่3โกหกจากการที่วันแรกโกหกเนี่ยทำให้เรารู้ว่าความจริงก็คือส้มเนี่ยจะพูดความจริงในวันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ จากการที่ วันที่3เนี่ยเป็นคำโกหกทำให้เรารู้ว่าความจริงก็คือนิเสธของมันเนาะข้อความตรงข้ามกันก็คือฉันจะพูดความจริงในวันเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้แต่ทีนี้ถ้าผมเอา2ข้อความนี้มาเทียบกันดูนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าในตัวเลข2ชุดนี้มันไม่มีเลข2ตัวไหนที่มันซ้ำกันเลย แต่ว่าส้มเนี่ยจะต้องพูดความจริงในวันใดวันหนึ่งของเดือนนะครับดังนั้นผมก็เลยได้ว่า2ข้อความนี้มันเป็นจริงพร้อมกันทั้งคู่ไม่ได้เพราะว่าจะมีวันเกิดของส้มเนี่ยอยู่วันเดียวและวันเกิดของส้มเนี่ยจะเป็นวันที่ส้มพูดความจริงดังนั้นวันที่ส้มพูดความจริงเนี่ยมันจะต้องโผล่มาในเลขทั้ง2ชุดตรงนี้ผมก็เลยได้ว่ากรณีนี้ก็เป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่ส้มเนี่ยจะพูด โกหกแล้วก็พูดจริงแล้วก็พูดโกหกดังนั้นก็เหลือกรณีสุดท้ายแหละก็คือว่าส้มเนี่ยพูดจริงๆยังไม่กรณีสุดท้ายส้มก็คือพูดโกหกในวันแรกพูดโกหกวันที่2แล้วก็พูดความจริงเนี่ยในวันที่3ลองมาดูกัน ถ้าหากว่าส้มพูดโกหกในวันแรกเนี่ยจะทำให้ผมสรุปได้เหมือนเดิมนะก็คือส้มเนี่ยจะพูดความจริงในวันที่7 11 14 18 20 23 26 29อะไรตรงนี้ไปแล้วก็ส้มเนี่ยวันนี้ก็จะพูดวันนี้เป็นวันโกหกส้มในวันที่2เนี่ยข้อความนี้ก็จะเป็นข้อความที่ไม่ถูกต้องเรามาดูกันนะครับว่าเป็นไปได้หรือเปล่า ทีนี้ถ้าส้มบอกว่าฉันจะพูดความจริงในวันที่7แปลว่าวันเกิดของส้มคือวันสุดท้ายสังเกตว่าอันเนี้ยกรณีนี้เราคือวันแรกโกหกวัน2โกหกแล้วก็วันที่3จริงเนาะแปลว่าวันที่3วันนี้จะเป็นวันเกิดของส้มนะครับถ้าหากว่าส้มเกิดวันที่7แปลว่าวันสุดท้ายเนี่ยเป็นวันที่7วันก่อนหน้านั้น1วันมันก็จะกลายเป็นวันที่6นะครับแต่ว่าส้มบอกอยู่ว่าวันนี้เป็นวันที่6มันก็เป็นความจริงนี่นาดังนั้นอันเนี้ยก็เลยจะไม่ใช่ข้อความโกหกนะครับดังนั้นส้มก็จะเกิดวันที่7ไม่ได้ถ้าส้มเกิดวันที่10แปลว่าวันนี้เป็นวันที่10ก่อนหน้าวันที่10 1วันก็คือไอ้พูดผิดถ้าส้มเกิดวันที่11ก่อนหน้าวันที่11 1วันก็จะเป็นวันที่10นะครับซึ่งวันที่10เนี่ยก็จะมีอยู่ใน list ของเราตรงนี้ผมจะได้ว่าวันส้มเนี่ยก็จะเกิดวันที่11ไม่ได้เพราะว่าก็จะกลายเป็นว่าวันนี้ส้มก็จะพูดความจริงอีกวันหนึ่งถ้าส้มเกิดวันที่14ก่อนหน้า14เนี่ยก็เป็น13ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันถ้าส้มเกิด18ก่อนหน้า18เนี่ยเป็น17ก็เป็น17ได้ไม่ได้อีกเหมือนกันถ้าส้มเกิดวันที่20ก่อนหน้า20เนี่ยเป็นวันที่19แต่วันที่19เนี่ยไม่มีใน list นี้นะครับดังนั้นมันเป็นไปได้ที่ส้มจะเกิดในวันที่20นะครับเดี๋ยวผมขอมาตรงนี้20ไว้ก่อนนะวงไว้ก่อน ดูมันเป็นเลขอื่นได้อีกหรือเปล่า23ถ้าส้มเกิด23ก่อนหน้านั้น1วันก็เป็น22ก็เป็นไปไม่ได้26ก่อนหน้านั้น1วันเป็น25 29ก่อนหน้านั้น1วันเป็น28ก็เป็นไปไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าผมตัด choice มาจนเหลือ choice เดียวตรงนี้ได้แล้วผมจะได้ว่า3วันตรงนี้นะวันนี้เป็นวันที่18วันที่19แล้วก็วันที่20แล้ววันที่20เนี่ยจะเป็นวันเกิดของส้มเป็นวันที่ส้มพูดความจริงอีกวัน2วันที่เหลือเนี่ยส้มพูดโกหกซึ่งก็ถ้าเช็คดูเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับเงื่อนไขนะครับ จากที่ส้มบอกว่าเนี่ยนะฉันจะโกหกในวันพวกนี้ทั้งหมดเลยก็จะไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าในวันที่20เนี่ยส้มจะพูดความจริงอยู่ดังนั้นข้อความนี้ก็จะเป็นข้อความโกหก วันถัดมาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ อันนี้ก็จะไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่ 19 ซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน list ตรงนี้ และข้อความสุดท้ายบอกว่าฉันจะพูดโกหกในวันที่เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ ซึ่งเป็นข้อความที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าส้มจะพูดโกหกในวันที่ทั้งหมดตรงนี้อยู่จริง ๆ นะครับ ผมก็เลยได้ว่าคำตอบของข้อนี้ก็คือจะออกมาเป็น 20 ไปได้ว่า 20 ตรงนี้เป็นวันเกิดของส้มเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมบอกกรณีสุดท้ายอีกนิดหนึ่งละกันนะครับ เป็นกรณีที่บางทีเนี่ยบางคนอาจจะลืมก็ได้ ก็คือมันเป็นไปได้นะครับที่ทั้ง 3 วันที่ส้มพูดมาตรงนี้ส้มอาจจะพูดโกหกทั้ง 3 วันเลยก็ได้ ก็คือวันเกิดของส้มเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วง 3 วันตรงนี้ แต่ทีนี้ถ้าส้มพูดโกหกทั้ง 3 วันตรงนี้เช็คได้ไม่ยากเหมือนเดิมนะ เพราะว่าถ้าส้มพูดโกหกวันแรกแปลว่าข้อความอันนี้ต้องจริง ถ้าส้มพูดโกหกวันสุดท้ายแปลว่าข้อความอันนี้ต้องจริง แต่ว่าข้อความ 2 อันตรงนี้มันไม่มีเลขตัวไหนซ้ำกันเลย ผมจะได้ว่า <coughs> ไม่ส้มจะต้องเกิดในวันสักวันหนึ่งในตรงนี้ส้มจะต้องเกิดสักวันหนึ่งในตรงนี้แต่ว่าเลข 2 ตัวนี้มันไม่มีเลขซ้ำกันเลย ผมก็เลยได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยได้ว่าสุดท้ายแล้ว กรณีเดียวที่เป็นไปได้ก็คือวันสุดท้ายของวันสุดท้ายเนี่ยเป็นวันเกิดของส้มแล้วก็จะเป็นวันที่ 20 เป็นคำตอบของข้อนี้ไปนะครับ